ดีตัวนี้ ตัวนี้น่ะดีแต่เด็กน้อย อันนี้ของน้อย แล้วก็ต้องเทศไปตัวนี้ อืม เอาตัวนี้ สีก็เอาตัวนี้ให้ก็ได้
นี่เป็นโซนลิป ลิปมันจะมีเป็นตามเบอร์เด้อ เบอร์ศูนย์ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์เจ็ดเนาะ ให้เราเลือกเลย นี่เป็นโซนแป้งฝุ่น สบายดีทุกคน มื้อนี้แม่บ้านมา ร้าน เครื่องสำอางอยู่ในประเทศญี่ปุ่น มื้อนี้แม่บ้านมาเบิ่งลิปของ Maybelline นี่เป็นลิปเด้อ
น้อยน้อยนะ
ตัวนี้เป็นอายแชโดว์เนาะ สำหรับให้ลองเด้อทุกคน มีเลือก หลายสีหลายสันเนาะ วันนี้แม่บ้านบ่ฮู้สิเลือกตัวใดแล้วเนาะ ตัวนี้เป็นสีทาเปลือกตาเนาะ เดี๋ยวเด้อเบิ่งแม่บ้านเบิ่งราคาให้ทุกคนเบิ่งเนาะ มื้อนี้แม่บ้านมาซอกความสวยความงามให้ทุกคน มื้อนี้แม่บ้านมาชินจูกุเนาะ อันนี้เป็นลิป ส่วนหลายจะเป็นโซนลิปเด้อ โซนที่แม่บ้านย่างมา
ใช่พอดีเนาะตัวนี้เนาะ มัน
นี่ก็เป็นโซนรองพื้น มันจะมีเป็นเบอร์ศูนย์หนึ่งฮอดศูนย์สองเนาะ มันจะมีสีแต่ละสีบ่คือกันเด้อ ตัวนี้เป็นมาสคาร่า นี่เป็นสี สอแต้มคิ้ว ตอนนี้แม่บ้าน
เอาตัวนี้บ่ตัวนี้ตัวนี้
จะซื้อมาคาร่าอ่ะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
มีเบอร์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง
ฟิล์ม waterproof เอา waterproof เนาะ
เออตัวนั้นแหละ
กันน้ำ
ตัวนี้กันน้ำ
waterproof กับอัน สองคนผู้ใดเนาะ
เอาให้คือกันแล้วก็แล้วเลยมันง่าย
อืมอืม อันนี้น้อยละอีกผู้หนึ่งต้องลิด เดี๋ยวเราเอามาสคาร่าบอก สองอันบอก แล้ว เราจะได้ถุง ว่าเป็นบ่เนาะเวลาใส่มาสคาร่านี่ เล็กน้อยนะ มันใส่เขียนคิ้วเขาก็คือสิมีของเขา
ได้เขียนคิว
เออ แต่ว่าเขาคือสิใส่ประจำของเขา
พันสามหนึ่งได้ตู้ห้าร้อยปลายหนึ่งเด้นี่เอาพวกนี้ให้เล่าก็ได้นี่นะ
ว่าแต่แต่ว่ามาสคาร่านี่ เออเออ